Hello everyone. Okay, we are still studying Unit three, Weather and Season. Okay, topic today is seven. Ah, we're gonna teach uh, seven Thai farmers. อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนเนาะอ่าเมื่อกี้ครูสอนเรื่องอะไรไปเรื่องที่ หก เรื่องอะไรเอ่ย เรื่อง Which season do you like best? อ่าวันนี้เรามาเรียนเรื่องที่ เจ็ดอ่าเรื่องที่ เจ็ด Thai farmer แปลว่าอ่า Thai farmers แปลว่าอ่าชาวนาไทยเออเรามาลองอ่านบทความสั้นๆเกี่ยวกับชาวนาไทยเออใครพูดถึงชาวนาชาวนาไทยเอองั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ Let's go. อ่ะก่อนเราจะมาอ่านบทความสั้นๆกัน งั้นเรามาเรียน vocabulary อ่าเราต้องมาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ เออ ถ้าเราจะไปอ่านบทความให้เข้าใจ เราต้องรู้คำศัพท์ก่อนในบทความนั้น อ่า มาดูคำแรกอ่านว่า artificial อ่า artificial rain เห็นไหม A R T I F I C I A L อ่านว่า artificial อ่า แล้ว rain เห็น rain ไหม R A I N rain แปลว่าฝนใช่ไหมอ่า ดังนั้นภาษาอังกฤษเราจะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า อ่า artificial artificial แปลว่าเทียม อ่า ดังนั้นมันจะรวมกันว่าอะไร มันจะรวมกันอ่านว่า artificial rain อ่า artificial rain แปลว่าฝนเทียมนะคะอ่า แปลว่าฝนเทียม artificial rain แปลว่าฝนเทียม อ่า เราออกเสียงนะคะ artificial rain แปลว่าฝนเทียม อ่า and the next word อ่า อันนี้อ่านว่า hot season hot season hot แปลว่าอะไร ร้อนใช่ไหมเออเราเรียนสภาพอากาศ hot season ไปแล้ว อ่า season แปลว่าฤดูกาลฤดูใช่ไหมอ่า hot season แปลว่าฤดูร้อนอ่า hot season แปลว่าฤดูร้อนนะคะ ลองออกเสียงพร้อมกัน อ่า ลองออกเสียงตามครู อ่า hot season แปลว่าฤดูร้อน เออ มีฤดูร้อนด้วยประเทศไทยเราเป็นฤดูร้อนใช่ไหม hot season อ่า โอเคไหมอ่า and this one อ่า มาดูคำศัพท์นี้ อ่า อ่านว่าอะไรเอ่ย rainy rainy แปลว่า ฝนใช่ไหม rainy แปลว่าฝน อ่า season แปลว่าฤดู อ่า ดังนั้นรวมกันเป็น rainy season แปลว่าฤดูฝน อ่า ประเทศเรามีฤดูฝนกับฤดูร้อน hot season อ่า อันนี้เป็นฤดูฝน rainy season ใช่ไหมอ่า ฤดูฝน อ่า ออกเสียงตามครูด้วยนะคะ rainy season อ่า rainy season แปลว่าฤดูฝน อ่า and this อ่าคำนี้อ่านว่า cool อ่า cool season อ่า cool แปลว่า หนาวใช่ไหมอ่า หนาว อ่า คล้ายๆกับ season ฤดูอะไรคะ ฤดู winter ใช่ไหมฤดูหนาว อ่า เหมือนกันเลย อ่า ฤดูเดียวกันนะคะ อ่า อันนี้จะอ่านว่า cool season แปลว่าฤดูหนาว ใช้อันเดียวกันกับ winter เลย อ่า ฤดูเดียวกันนะคะ cool กับ winter เป็นฤดูหนาวเหมือนกันเลย อ่า ออกเสียงตามครูนะคะ cool season อ่า cool season แปลว่า ฤดูหนาว อ่า มาดูคำนี้ คำนี้อ่านว่า begin อ่า begin B E G I N อ่านว่า begin แปลว่าเริ่มต้นหรือเริ่มนั่นเอง อ่า begin ออกเสียงตามครูนะคะ begin begin แปลว่าเริ่มต้น อ่า แปลว่าเริ่มต้น จดไว้ And this one อ่า คำนี้อ่านว่า place place P L A C E อ่านว่า place แปลว่าสถานที่หรือบริเวณ อ่า แปลว่าสถานที่หรือบริเวณนะคะ place อ่า P L A C E อ่านว่า place แปลว่าสถานที่หรือบริเวณ อ่า จดไว้ จดในสมุดก็ได้ จดไว้ในสมุด อ่า เป็นคำศัพท์ที่ครูสอนเพิ่มเติมวันนี้ อ่า เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนจะต้องเจอในบทความต่อไปนี้ อ่า ที่เราจะเห็นกันเนาะ อ่า มาดูคำนี้ค่ะ อ่า คำนี้อ่านว่า enough enough อ่า E N U E N O U G H อ่านว่า enough แปลว่าเพียงพอ เออ หรือว่าพอประมาณใช่ไหมอ่า เพียงพอ หรือว่าพอก็ได้ อ่า มันอ่านว่า enough อ่า enough แปลว่าเพียงพอนะคะ ออกเสียงตามครูด้วย enough enough แปลว่าเพียงพอ อ่า คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่า rain มาอีกแล้ว rain แปลว่าอะไร ฝนใช่ไหม อ่า ดังนั้นคำนี้อ่านว่า rainfall อ่า R A I N F A L L อ่านว่า rainfall แปลว่า ปริมาณน้ำฝนที่ตก เออ ปริมาณน้ำฝนที่ตก rainfall อ่า จดไว้ อ่า rainfall แปลว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกนะคะ And next อ่าคำนี้เราเจอใน title ไปแล้วใช่ไหมอ่า ในหัวข้อที่ครูสอน อ่า มันอ่านว่าอะไรเอ่ย farmer อ่า farmer แปลว่า ชาวนา เออ หรือชาวไร่นั่นเอง อ่า farmer อ่า เหมือนแม่เราทำอาชีพ farmer ก็คือทำเกษตรกรใช่ไหมเออ เกษตรกร เกษตร เออ เกษตรกร พวกชาวนา ชาวไร่ เออ farmer อ่า ออกเสียงตามครูด้วยนะ farmer farmer แปลว่าชาวนาหรือชาวไร่นะคะ And this word อ่าคำนี้อ่านว่า grow G R O W อ่านว่า grow แปลว่าเจริญเติบโตนะคะ grow แปลว่าเจริญเติบโตอ่าออกเสียงตามครู grow grow แปลว่าเจริญเติบโตอ่า next word อ่าคำนี้อ่านว่า crop crop C R O P อ่านว่า crop แปลว่า พืชผลอ่าพืชผลอ่า crop C R O P อ่าออกเสียงตามครูด้วยนะ crop crop แปลว่าพืชผลอ่าจำให้ได้นะ เจอในบทความแล้วจะไม่รู้อ่าจำให้ได้นะคะ And the last word อ่าคำศัพท์คำสุดท้ายและอ่าคำนี้อ่านว่า problem problem P R O B L E M อ่านว่า problem แปลว่าปัญหา เออ problem problem แปลว่าปัญหานะคะ ออกเสียงตามครู problem problem แปลว่าปัญหา P R O B L E M อ่านว่า problem แปลว่าปัญหาจำให้ได้นะคะ ต่อไปเราต้องไปเจอบทความ งั้นเราไปดูบทความกันเลยว่าเขาพูดถึงอะไรบ้างเนาะ เออ อ่านักเรียนทราบหรือไม่ว่าใครเป็นผู้ริเริ่มทำฝนเทียมให้กับชาวไทย อ่า ใครเอ่ย อ่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชใช่ไหมอ่า His Majesty King ภูมิพลอดุลยเดช the Great อ่า ผู้ที่ยิ่งใหญ่อ่าผู้เป็นบุคคลที่สร้างฝนเทียมให้กับชาวนาไทยเนาะอ่า and artificial artificial rain ก็คือทำฝนเทียมอ่าให้กับชาวไทยอ่าเรามาดูบทความว่าเขาพูดถึงสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่าอย่างไรอ่ารัชกาลที่เท่าไหร่เอ่ยนี่ ท่านเป็นเอ่อดำรงเอ่อเป็นรัชกาลที่เท่าไหร่ รัชกาลที่เก้าใช่ไหม เสด็จสวรรคตยังอ่าสวรรคตไปแล้วนะคะ ตอนนี้รัชกาลที่สิบดำรงตำแหน่งอยู่อ่าเป็นราชวงศ์จักรีนะคะอ่าเรามาดูบทความว่าเขาพูดถึงท่านว่าอย่างไรอ่า There are อ่าดูประโยคนะคะเอ่อดูบทความนี้สั้นๆเลย บทความสั้นๆ There are three seasons in Thailand.
อ่า there are แปลว่ามีอ่ามี three seasons ก็คือมีสามฤดูในประเทศไทยใช่ไหม in Thailand อ่าประเทศไทยมีสามฤดู They are hot season hot season แปลว่า ฤดูร้อนใช่ไหมอ่าแล้วก็ rainy season แปลว่าฤดูฝน แล้วก็มีฤดูอะไรอีก cool season อ่ามีฤดูหนาวอ่าประเทศไทยเราจะใช้ hot season กับ rainy season และก็ cool season ก็คือมีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวใช่ไหม มีสามฤดูในประเทศไทยนะคะอ่าฤดูฝน the rainy season อ่าถึงบรรทัดที่สองแล้ว the rainy season begins begins แปลว่าอะไร เริ่มต้นใช่ไหมอ่า the rainy season เริ่มในในเดือนไหน June เดือนมิถุนาอ่า June มิถุนา and ends in October อ่าเริ่มจากเดือนมิถุนาจนถึงเดือนอะไรเอ่ย ตุลาคม October ใช่ไหม October คือตุลาคมเนาะ But in some places อ่าบางแต่ในบางพื้นที่เป็นไงคะ there is not อ่าบรรทัดที่สามแล้วนะ there is not enough เห็นคำว่า enough ไหม enough แปลว่าอะไรเอ่ย เพียงพอใช่ไหมอ่า enough rainfall rainfall แปลว่าอะไร ปริมาณน้ำฝนที่ตก เออ rainfall แปลว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกที่ครูสอนไปเมื่อกี้ อ่า แต่ว่าในบางพื้นที่เป็นไงคะ ปริมาณนะปริปริมาณน้ำฝนที่ตกเป็นไงคะ not enough เมื่อกี้ enough แปลว่าเพียงพอ ถ้าเติม not ไปข้างหน้าแปลว่าไม่เพียงพอ อ่า มีปริมาณน้ำฝนที่ไม่เพียงพอนะคะ for the farmers อ่า to grow their crops อ่าสำหรับชาวนาไทย อ่าสำหรับอะไรเอ่ย grow แปลว่าเจริญเติบโต crop แปลว่าพืชผล อ่า มีปริมาณน้ำฝนที่ไม่เพียงพอสำหรับพืชผลที่กำลังเจริญเติบโตใช่ไหม เออ อ่า บรรทัดที่สี่แล้วนะ อ่า the late King ภูมิพล went to every place place แปลว่าอะไร แปลว่าสถานที่หรือบริเวณใช่ไหมอ่า ยังไงคะ รัชกาลที่เก้าเนี่ย ไปไหน ไปทุก every place อ่า every place ก็คือไปทุกพื้นที่ in Thailand ก็คือไปทุกพื้นที่ในประเทศไทย เพื่อไปทำอะไรคะ he saw he saw this problem อ่า he saw this problem แปลว่าอะไรคะ เขาเออเขาพบปัญหา เออเขาเห็นปัญหา and made arti artificial rain อ่าเขาพบปัญหาแล้วก็ทำอะไรคะ ทำฝนเทียม for the Thai farmers อ่า ท่านทรงพบปัญหา แล้วท่านก็ทำฝนเทียมให้กับชาวนาไทยอ่าเป็นไงคะ ท่านเป็นคนเป็นบุคคลที่สำคัญของประเทศไทยเลยใช่ไหม ที่สามารถทำฝนเทียมให้กับชาวนาไทยได้ในช่วงที่ปริมาณน้ำฝนไม่เพียงพอหรือช่วงภัยแล้งนั่นเอง ท่านสามารถทำฝนเทียมให้กับชาวนาไทยได้เห็นไหมคุณงามความดีที่ท่านทรงทำไว้ เป็นบทความสั้นๆ ลองหัดอ่านดูนะคะ นักเรียนทุกคนหรือไม่ก็ย้อนดูได้ ถ้าฟังครูไม่ทันก็สามารถย้อนฟังใหม่ได้นะคะให้ครูอ่านใหม่ให้ฟังอีกทีนึง There are three seasons in Thailand. อ่าประเทศไทยมี สาม ฤดูนะคะ มีอะไรบ้าง There are hot season, rainy season and cool season แปลว่า มีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ใช่ไหม มี สาม ฤดูอ่าในช่วงฤดูฝน the rainy season begins in June and ends in October อ่าฤดูฝนจะเริ่มตั้งแต่เดือนอะไรคะ เดือนมิถุนาจนถึงเดือนตุลาคมอ่า but in some places there is not enough rainfall อ่าแต่ในบางพื้นที่ไงคะ เอ่อไม่มีน้ำฝนอ่าปริมาณน้ำฝนที่ตกเนี่ยเพียงพอใช่ไหมเออมันมีไม่เพียงพอ for the farmers to grow their crops อ่ามีปริมาณน้ำฝนที่ไม่เพียงพอสำหรับพืชผลในการเจริญเติบโตนั่นเองอ่า The late King ภูมิพล went to every place in Thailand อ่ารัชกาลที่ เก้า เป็นไงคะ ไปทุกพื้นที่ในประเทศไทยเลยอ่า He saw this problem and made artificial rain อ่าท่านเป็นไงคะ ท่านพบปัญหาเอ่อท่านเห็นปัญหาแล้วก็ทำฝนเทียม for Thai farmers อ่าทำฝนเทียมให้กับชาวนาไทยทุกคนอ่าเป็นไงเอ่ยอ่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยใช่ไหมอ่าสามารถทำฝนเทียมได้นั่นเองอ่าลองหัดอ่านบทความนี้ดูนะคะนักเรียนทุกคนอ่ะเมื่อกี้ครูพาอ่านบทความไปแล้วอ่าจำได้ไหมอ่ามาดูภาระงานที่หนูต้องทำอ่า read the text on the left and complete the sentences อ่าให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องหน้า ห้าสิบเอ็ด ที่อ่านเมื่อกี้เลยอ่าแล้วเติมข้อความลงในประโยคข้างล่างให้สมบูรณ์อ่านี่ บทความเมื่อกี้หน้านี้ใช่ไหมเออ นี่หน้านี้อ่าหน้านี้นะอ่าครูลืมครูลืมแจ้งไปว่าครูพาอ่านหน้านี้เออหรือไม่หนูก็ลองย้อนกลับไปดูเออแล้วเปิดหนังสือหน้านี้อ่า sorry อ่าครูลืมให้นักเรียนเปิดดูหน้านี้เนาะนี่หน้านี้นะ เห็นไหมเอ่ย อ่าลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ เออ เมื่อนักเรียนอ่านเนื้อเรื่องเสร็จแล้วอ่าให้นักเรียนนะคะมาตอบคำถามลงในประโยคข้างล่างเห็นไหม The three the three seasons in Thailand อ่าเขาถามว่าเอ่อสามฤดูในประเทศไทยอ่ะอ่ามีอะไรบ้าง เออ เราอ่านไปกี่เมื่อกี้มีอะไรบ้าง ให้นักเรียนเติมลงไป มีอยู่กี่ฤดูสามฤดูมีอะไรบ้าง อ่า เขียนลงไปข้างล่างนี้เนาะ อ่า เขียนลงไปข้างล่างนี้เลย เห็นไหม อ่า เขียนลงไปเลย เขียนลงไปนะคะ มีอยู่สามฤดูมีอะไรบ้าง เขียนเป็นภาษาอังกฤษเขียนลงไปเลยนะคะ อ่า มันอยู่ในบทความนั้นแล้วลองไปย้อนดูเนาะ อ่าสำหรับใครที่ไม่มีหนังสือหนูก็สามารถเขียนคำตอบลงในสมุดเพื่อให้ครูตรวจได้เนาะ เออ ครูจะได้ไม่ต้องเออถ่ายเอกสารไปให้ก็ได้ หนูแค่เขียนคำตอบลงในสมุด แค่หนูดูเนื้อเรื่องผ่านวิดีโอนี้ เออ แล้วลองตอบดูว่ามันตอบว่าอะไรใช่ไหม อ่า ครูขอโทษด้วยนะคะ ที่ครูไม่ได้แจ้งว่าให้เปิดหน้า ห้าสิบเอ็ด เมื่อกี้ หนูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะทุกคน นี่ นี่ หน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะ อันเป็นหนังสือเรียนของเราเนี่ยแหละ อืม เอาขึ้นมา อ่า วันนี้ครูก็สอนเรื่อง Thai Farmers จบไปแล้ว ก็ขอให้นักเรียนทำภาระงานนี้ให้เสร็จนะคะ วันนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อน Goodbye everyone.